จริงๆแล้วถ้าท่านอยากจะกลับมันมันไม่มีใครไปห้ามท่านนะผมผมไม่ทราบนะรายละเอียดว่ามีใครไปอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นว่าในหน้าที่ของตำรวจ ถ้าคิดว่า จะกลัวนู่นกลัวนี่ไม่ปลอดภัยเนี่ยเราดูแลให้ได้นะรับประกันว่าไม่มีเรื่องไม่มีใครมาทำอะไร ฝากบอกท่านว่าถ้าจะกลับมานะครับเราดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
ปวีณมีการพูดถึงปลาตัวใหญ่ที่บอกว่าในคดีนี้ไปไม่ถึง
ผมไม่ทราบต้องถามท่านว่าปลาตัวใหญ่คืออะไรคือไปดูในสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับมันก็ได้ทำได้ครบถ้วนนะครับออกหมายจับไว้เป็นร้อยราย
ตำรวจตรีปวีณนะคะ
ครับ
ข้อเท็จจริงในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นยังไงคะ
ข้อเท็จจริงก็จริงๆแล้วเรื่องก็หลายปีแล้วนะครับ ก็มีข่าวสารพัดเลยบอกว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีปวีณซึ่งตอนนี้ผมให้ตรวจสอบเบื้องต้นก็ไม่พบนะยังไม่มี นะครับใครใครมีข้อมูลก็ก็ส่งมาแต่ว่าตรวจสอบแล้วตรวจสอบนั้นยังไม่พบว่ามีการดำเนินคดีแต่แต่ท่านท่านรองปวีณ นะแล้วก็ส่วนที่กลัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมตอบในนามตำรวจสองแสนกว่าคนเนี้ย ถ้าท่านกลับมาจะดูแลความปลอดภัยให้นะครับ กลัวอะไรก็มาบอกกันนะ รับรองว่าไม่มีเรื่อง ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครไปทำอะไรหรอกนะครับตำรวจดูแลได้อยู่แล้ว
ส่วนสถานะของรองปวีณปัจจุบันเนี่ยก็เท่ากับเป็นประชาชนทั่วไปโดยไม่มีหมายจับหรือว่ามีไม่มีการดำเนินคดี
ไม่มีไม่มีตรวจสอบแล้วไม่มี
ตอนนั้นมีการฟ้องส่วนตัวไหมคะเหมือนมีข่าวว่าพลเอกจักรทิพย์มีการฟ้องพลตำรวจตรีปวีณ
ก็ผมผมไม่ทราบรายละเอียดตอนนั้นนะแต่วันเนี้ยที่ผมผมมีข้อมูลเดี๋ยวนี้เราตรวจสอบแล้วก็ยังไม่พบว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีอะไร
ค่ะ ในส่วนสำนักงานแห่งชาติก็ไม่เคยฟ้องในนามองค์กร
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
และส่วนการที่รองปวีณเขากลัวเนี่ยเขาเขาระบุไหมเขากลัวอะไร
ผมยังไม่ทราบว่าท่านกลัวอะไรนะแต่ว่าจะอะไรก็ช่างเถอะ ก็ยืนยันว่าปลอดภัยไม่มีใครมาทำอะไรหรอกนะผมดูแลให้ได้ จะขอถ้าอยากจะกลับมาก็บอกกันล่วงหน้าเดี๋ยวจะจัดการจัดการให้ นะไม่ต้องห่วง
สถานะปัจจุบันของรองปวีณเนี่ยแกเป็นพลเรือนของของออสเตรเลีย
ผมไม่ทราบไม่ทราบแต่ท่านก็เป็นคนไทยอ่ะยังไงก็ต้องดูแลเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ
ในส่วนสำนักงานแห่งชาติมีการติดต่อไปที่พลเอกพลตำรวจ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
แล้วเขามีการติดต่อกลับมาประสานผ่านไทยไหมคะ
ยังไม่มีครับ ยังไม่มี
ตรงนี้เราจำเป็นต้องติดต่อไหมคะในเมื่อมันมีประเด็นขนาดนี้ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าท่านอยากจะกลับมันมันไม่มีใครไปห้ามท่านนะผมผมไม่ทราบนะรายละเอียดว่ามีใครไปอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นว่าในหน้าที่ของตำรวจ ถ้าคิดว่า จะกลัวนู่นกลัวนี่ไม่ปลอดภัยเนี่ยเราดูแลให้ได้นะรับประกันว่าไม่มีเรื่องไม่มีใครมาทำอะไร
ในคดีโรฮิงญานี้ท่านก็เป็นหนึ่งในคณะที่สืบสวนสอบสวนที่ไปร่วมด้วยใช่ไหมคะตอนนั้นมันมีเรื่องของแรงกดดันหรืออิทธิพลอะไรที่จะทำให้ระดับท่านรองปวีณต้องกลัวอะไรขนาดนั้นไหมคะ
ผมไม่ไม่ไม่เห็นมีแรงกดดันอะไรนะครับคดีเนี่ยมันผู้ต้องหาก็เป็นร้อยนะพนักงานสอบสวนก็เยอะมากพนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ว่ามีแค่ท่านสองท่าน หัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เป็นทางอัยการสูงสุดนะครับแล้วก็มีในตำรวจของตำรวจจะมีรองผบ.ตร.ดูแล คนเป็นร้อยนะครับทำคดีเนี่ย ผมผมไม่ไม่เห็นว่ามีใครมาบอกว่าใครไปโดนใครขู่อะไรยังไง
ตามเหตุผลที่ท่านผบ.ระบุเนี่ยก็ไม่ไม่น่าจะมีเรื่องร้ายอะไรแต่มองว่าท่านรองปวีณ
ก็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 อยู่ที่ข้อมูลอยู่ที่ท่านรองปวีณนะครับ
รองปวีณคิดไปเองหรือเปล่าท่าน
ว่าถ้าก็ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ
ได้มีการเรียกทีมสอบสวนพนักงานสอบสวนมาคุยไหมคะเพื่อจะบอกว่า
ไม่ได้ไม่ได้เรียกครับเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ผ่านมานานแล้วแล้วก็คดีก็อยู่ในชั้นศาล นะครับ อยู่ที่ว่าถ้าจะเรียกมาก็ต้องมีเหตุมีผลกันหน่อยว่าเป็นประเด็นอะไร นะก็ ก็ฝากบอกท่านว่าถ้าจะกลับมานะครับเราดูแลความปลอดภัยให้นะครับ
ท่านแบบ
แค่นั้น
ท่านปวีณมีการพูดถึงปลาตัวใหญ่ที่บอกว่าในคดีนี้ไปไม่ถึง
ผมไม่ทราบต้องถามท่านปลาตัวใหญ่คืออะไรคือไปดูในสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับมันก็ได้ทำได้ครบถ้วนนะครับออกหมายจับไว้เป็นร้อยรายอาจจะจับยังจับได้ไม่หมดก็พยายามเร่งรัดกันอยู่ อย่างซึ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่สามสิบคนเองที่ยังจับไม่ได้ นะครับแต่จับไปร้อยกว่าแล้วแล้วก็ที่ฟ้องก็ส่วนใหญ่ศาลก็ลงโทษ ตอนนี้ก็อยู่ในชั้นฎีกานะครับ ผมเชื่อว่าไอ้ของนี้มันปิดกันไม่ได้หรอกนะคนเป็นร้อยๆมันจะไป เอ่อ มันจะทำอะไรมันจะไปปิดไปไปไปปิดคนขนาดนั้นได้ยังไงนะครับแล้วเรื่องนี้มันก็ตั้งนานแล้ว
นั่นแหละประเด็นนี้ทำให้เรื่องของการปราบปรามค้ามนุษย์ของไทยถูกจับตาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ให้ความมั่นใจยังไง
มันการปราบปรามค้ามนุษย์เนี่ยเราตั้งใจทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผลงานก็มีแต่เพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับ มันจะเป็นอะไรก็แล้วจริงๆเนี่ยอย่างขบวนการมันก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดที่จะมาโอ้โหมาเปลี่ยนแปลงประเทศไม่ใช่ขนาดนั้นน่ะ มันไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นเราจัดการได้หมดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ก็ฝากว่าถ้าท่านกลัวอะไรเนี่ย ไม่กล้าบอกใครบอกผมส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะผมยืนยันนะ ในนามของตำรวจสองแสนกว่าคนเนี่ยเราดูแล
ทำให้สายตาโลกมองว่าในส่วนเรื่องการแก้ปัญหาที่จะปรับเคลียร์หรืออะไรของไทยมันจะยากลำบาก
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่าเราก็ตั้งใจทำเราพร้อมชี้แจงทุกประเทศอยู่แล้วนะครับ
เครือข่ายของพลโทมนัสนี่เราจะสืบสวนขยายผลต่อนะคะหลังจากที่มีการออกมาเปิดเผยไม่น่าจะมีปลายปีแล้ว
มันมันเครือข่ายก็จัดการไปแล้วเหลืออยู่หมายจับอยู่ที่ยังหลบหนีอยู่นะครับที่ยังไม่พบตัวอยู่ประมาณสามสิบที่ผมบอกนะเราก็จับไปเป็นร้อยแล้ว นะครับไอ้นั่นก็ว่าไปนะครับ ก็ต้องดำเนินการไปจนกว่าถ้าจับเราต้องพยายามจับให้ได้นะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ